ลุงดำนะครับ จะมาดูว่าวกล่องนะครับ3ลูกนะครับ อัตราส่วนก็คือจากนี้ถึงนี้50เซนนะครับ จากนี้ถึงนี้50เซน50เซนหมดนะครับ เป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับ ติดต่อกัน3ลูก50เซนนะครับ ตรงไม้กลางตรงนี้เวลาเราวัดจากตรงนี้นะ เอา100เซนเลยนะครับ จะมีไม้100เซนประมาณ1 2แล้วก็3ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตัวกลางตัวนี้กับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ว่าวตัวนี้ก็จะเบามากนะครับขึ้นลักษณะว่าลอยลง สไตล์อย่างนี้ครับ เราลงสไตล์อย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวลุงดำจะขึ้นให้ดูนะ มันก็จะขึ้นมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ เนี่ยขึ้นสไตล์อย่างนี้ครับ แต่ว่า ผลมาก แล้วเราก็ ครับ นะครับ ถ้าลงไปบ้านก็ดีนะครับ ครับ นี่ขึ้นสูงแล้วนะครับ อัตราส่วนที่ลุงดำบอกครับ50เซน50เซน3กล่อง50เซน50เซนด้านเท่ากันหมดนะครับ ตกมาก็ประมาณ101นะครับ นี่ก็สูงไปบ้านคนสงสัยจะหล่นไกลนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับผม คลิปว่าว3กล่องแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ